สวัสดีครับเพื่อนๆที่มีแบงค์10นะครับผ่านใช้นะครับต้องการขายนะครับใบละเท่าไหร่นะครับให้บอกราคานะครับมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับบอกเร็วจะได้โฆษณาก่อนนะครับใครบอกช้าไปนะครับก็จะได้โฆษณาหลังเนาะมากันเลยครับสำหรับเพื่อนๆที่มีแบงค์10บาทลักษณะแบบนี้ที่ผ่านใช้แล้วแบบนี้นะครับอยากขายเท่าไหร่นะครับอยากขายให้บอกพิมพ์ว่าอยากขายก่อนก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีและอยากขายเนาะก็พิมพ์ว่าอยากขายนะครับส่วนเพื่อนๆที่อยากซื้อนะครับก็พิมพ์ว่าอยากซื้อก็ได้นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นความได้เปรียบนะครับก็คือเราต้องดูดลูกค้านะครับเข้ามาในไลฟ์เราเยอะๆนะครับพอมีลูกค้าเข้ามาแย่งกันซื้อนะครับแย่งกันประมูลนะราคามันก็คือจะสูงขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเคาะจอเคาะใจเคาะที่หน้าจอให้เกิดรูปหัวใจเยอะๆนะครับหรือกดแชร์อะไรก็ได้นะครับก็จะเป็นการดึงดูดผู้ซื้อนะครับให้เข้ามาในตลาดนะครับเป็นจำนวนมากขึ้นนั่นเองนะครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับเราก็เคาะจอเคาะใจกันรัวๆที่หน้าจอเลยนะครับเพื่อดึงดูดลูกค้าเข้ามาเยอะพอลูกค้าเข้ามาเยอะเนี่ยเขาก็จะแย่งกันซื้อนะครับแย่งกันประมูลนะครับแย่งกันให้ราคาดีอย่างนั้นเองนะครับหรือจะกดแชร์ออกไปก็ไม่ผิดนะครับแต่รอบนี้เราจะมาไลฟ์กันเพียงแค่10นาทีเท่านั้นนะครับเราจะอยู่ด้วยกันเพียง10นาทีเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นผู้ซื้อผู้ขายเกิดขึ้นนะครับภายใน10นาทีนี้เลยนะครับมาครับตอนนี้นะครับถ้าเกิดใครอยากขายเนาะก็พิมพ์คำว่าอยากขายกันเข้ามาก่อนเลยนะครับจะได้รู้จำนวนผู้อยากขายเนาะแต่ข้อดีที่สุดก็คือว่าเวลาเราติดตามกันเนาะเวลาขึ้นไลฟ์เนี่ยเพื่อนๆจะได้เข้ามาขายกันเร็วๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆก็สามารถนะครับกดติดตามเนาะกดติดตามเพื่อเราจะได้ขายกันไวๆมากๆขึ้นนะครับเมื่อพร้อมแล้วเคาะจอเคาะใจนะครับอยากขายพิมพ์ว่าอยากขายนะครับส่วนอยากซื้อรอก่อนนะครับมาครับเพื่อเป็นการดึงดูดนะครับลูกค้านะให้เข้ามาเป็นปริมาณมากพอลูกค้าเข้ามาปริมาณมากเขาก็จะแย่งกันซื้อแย่งกันขายนะครับสำหรับเพื่อนที่เปิดราคาก่อนก็จะได้เปรียบเหมือนการชิงการขายชิงการตลาดเนาะจะเป็นการชิงการขายชิงการตลาดใครบอกก่อนก็ได้เปรียบสิครับถูกไหมครับใครบอกราคาขายก่อนก็ยิ่งได้เปรียบนะครับนี่ครับท่านแรกนะครับคุณชินเนาะคุณชินนะครับบอกขายใบละ 5,000 บาทเท่านั้นเองนะครับบอกขายเพียงนะครับใบละนะครับ 5,000 บาทนะครับใครพิมพ์ราคามาติกดติดตามด้วยเอา ใครพิมพ์ราคามาก่อนนะครับติก็จะกดติดตามพร้อมปักหมุดนะครับใครพิมพ์ราคามาก่อนนะครับติจะกดติดตามด้วยนะครับมากันแล้วครับแต่ว่านี่สิครับคุณชาญนี่ปัญหาใหญ่เลยนะครับคุณพิมพ์ตัดราคาเลยนะครับเนี่ยพอคุณชาญนะครับพิมพ์มา 5,000 เนาะก็จะมีเพื่อนๆนะครับกดราคาอย่างรวดเร็วเลยนะครับเนี่ยใครพิมพ์ราคามานะครับติจะกดติดตามนะครับแล้วก็ปักหมุดด้วยนะครับใครพิมพ์ราคากันเข้ามาติก็จะกดติดตามพร้อมปักหมุดนะครับเพื่อนๆใครพิมพ์ราคาลงมาเนาะติก็จะกดติดตามพร้อมกับปักหมุดให้เรียบร้อยนะครับมันอยู่ที่ความไวนะครับในการบอกราคากันเนาะ เพื่อนๆอยากขายนะครับเคาะจอเคาะใจเป็นการดึงดูดลูกค้าให้มากันเยอะๆพอลูกค้ามาเยอะเวลาเขาแข่งกันขอซื้อเนี่ย พอเขาพิมพ์กันแบบว่าขอซื้อเท่านู้นเท่านี้ก็จะมีการแข่งขันราคานะครับมากันเลยครับตอนนี้นะครับฝั่งนี้ 5,000 เนาะฝั่งนี้ไม่ยอมนะครับขายที่ 4,000 เห็นไหมครับการแข่งขันราคาของผู้ขายเกิดขึ้นแล้วนะครับตอนนี้นะครับฝั่งนี้ขาย 5,000 ฝั่งนี้นะครับคุณวรรณานะขายเพียง 4,000 เท่านั้นเองนะครับห้ามโกรธกันถ้ามีการตัดราคาแบบนี้เราโกรธกันมิได้นะครับมากันเลยครับเพื่อความรวดเร็วนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับเสนอราคามานะครับนี่ครับ3พี่น้องบอกว่าขาย 5,000 นะครับติก็กดติดตามเนาะกดติดตามพร้อมกับปักหมุดนะครับใครเสนอราคามาทุกคนนะติจะกดติดตามนะครับแล้วก็กดปักหมุดนะครับนี่ครับ คุณเด็กตังเนาะป้ายกระบี่นะครับขายแค่ 3,000 เห็นไหมครับเกิดการแข่งขันราคากันแล้วนะครับ3พี่น้องขาย 5,000 ใช่ไหมครับเด็กตังป้ายกระบี่เนาะ เด็กตังป้ายกระบี่ขายเพียง 3,000 บาทเท่านั้นเองนะครับนี่ครับคุณวัดนะครับขายเพียงนะครับ 4,000 บาทเห็นไหมครับมีการแข่งขันราคากันดุเดือดมากแล้วนะครับตอนนี้เนาะมาครับเดี๋ยวติจะโชว์เทคนิคการขายนะครับเป็นการเปิดการขายให้เพื่อนๆดูว่า วิธีการขายแบบไหนนะครับขออนุญาตโชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับเหมือนถ้าเกิดมีใครนะสักคนหนึ่งนะครับเดินเข้ามาในไลฟ์เราแล้วบอกว่าเฮ้ย คนหนึ่งเดินเข้ามาในไลฟ์เราเหมือนพวกเราทุกคนนะครับแล้วก็บอกงี้เนาะนี่ มีแบงค์ใหม่กริบไม่ผ่านการใช้งานนะครับของแท้แบบนี้นะครับ มีใครสักคนเดินเข้ามาในไลฟ์เราแล้วบอกว่าเฮ้ยมีแบงค์ใหม่กริบไม่ผ่านใช้เนี่ย เขาขายนะครับแบบฟรีส่งนะเขาจูงใจนะเขาใส่โปรโมชั่นเข้ามาว่าฟรีส่งนะครับแล้วเขาแบบว่าให้เก็บเงินปลายทางด้วยนะครับให้เก็บเงินปลายทางด้วยแล้วก็ฟรีส่งนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆก็สามารถพิมพ์กันมาได้เลยว่าจะขายที่เท่าไหร่ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางนะครับเป็นโปรโมชั่นนะครับดึงดูดลูกค้านะครับให้เข้ามาในไลฟ์เยอะๆนะครับเหมือนแบงค์นี้นะครับขอสักกี่ใบดีนะขอสัก5ใบพอนะครับขออนุญาตเอามา5ใบพอนะครับ ขออนุญาตนะครับ5ใบเท่านั้นนะครับที่เป็นแบงค์ใหม่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับอัดโปรโมชั่นให้เพื่อนๆดูนะครับ ฟรีส่งนะครับเก็บเงินปลายทาง5ใบนี้นะครับ5ใบนี้นะครับใบละ100เดียวครับใบละ100บาทนะครับเป็นใหม่แท้นะครับไม่ผ่านใช้งานนะครับอัดฉีดโปรโมชั่นด้วยการฟรีส่งแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะครับใครรับพิมพ์รับเลยครับให้5ใบเท่านี้นะครับเอามาเล่นกัน5ใบเท่านี้นะครับใครรับพิมพ์รับเลยครับเพื่อนๆ100เดียวฟรีส่งเก็บเงินปลายทางหมายถึงว่าเขาก็ไม่ต้องโอนเงินมาก่อนด้วยนะครับไม่ต้องโอนเงินมาก่อนนะครับของนะครับจะไปถึงหน้าบ้านเพื่อนโดยขนส่งเคอรี่หรือไปรษณีย์ก็แล้วแต่นะครับ ของเนี่ยจะไปถึงมือบ้านเพื่อนๆเลยเพื่อนๆจ่ายกับขนส่งแค่100เดียวนะครับฟรีส่งเก็บเงินปลายทางเป็นของใหม่แท้ไม่ผ่านการใช้งานนะครับแล้วก็ลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับเป็นรุ่นหายากที่สุดในประเทศไทยก็คือเป็นแบงค์10อักษรแดงนะครับแบงค์10อักษรแดงเนี่ยจะเป็นรุ่นหายากที่สุดในประเทศไทยนะครับใครรับพิมพ์รับนะครับตอนนี้รับ1ท่านแล้วนะครับก็จะเหลือ4ใบนะเก็บไว้ก่อนใบหนึ่งแล้วนะครับมีเพื่อนๆรับแล้วนะครับเห็นไหมมีคนซื้อจริงแล้ว1ท่านนะครับ คุณแอลครับคุณแอลช่วยเพิ่มเพื่อนมาด้วยนะครับช่วยเพิ่มเพื่อนมาด้วยนะครับคุณแอลรับไปแล้วนะครับ1ใบเห็นไหมครับโชว์แรงซื้อนะครับเป็นการโชว์แรงซื้อให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ยถ้ามีคนใจดีนะครับขายจริงครับขายจริงครับ100เดียวฟรีส่งนะครับแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะครับ100เดียวฟรีส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับรับพิมพ์รับได้เลยนะครับรับพิมพ์รับได้เลยนะครับเป็นการโชว์ power ให้ดูว่าเฮ้ยมีคนซื้อจริงนะครับในไลฟ์เราเนี่ยครับตอนนี้เหลือ4ใบสุดท้ายใครจะได้ไปนะครับ4ใบสุดท้ายครับ100เดียวฟรีส่งเก็บเงินปลายทางนะครับขอย้ำว่าเพื่อนๆไปจ่ายกับขนส่งแค่100เดียวอ่ะแบงค์นี้ก็จะไปถึงหน้าบ้านเพื่อนเลยนะครับก็คืออัดฉีดโปรโมชั่นว่า1ฟรีส่งนะครับฟรีค่าส่ง2เก็บเงินที่ปลายทางด้วยฟรีส่งไม่พอเก็บเงินปลายทางด้วยแล้วก็ขาย100เดียวแล้วก็เป็นของใหม่นะครับพิเศษที่1ก็คือเป็นของใหม่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เป็นของใหม่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับพิเศษที่1นะครับพิเศษที่2เป็นของแท้รุ่นหายากนะครับเป็นของแท้อักษรแดงรุ่นหายากนะครับพิเศษที่2แล้วนะครับพิเศษที่3ก็คือฟรีส่งนะครับพิเศษที่4ก็คือไปเก็บเงินที่ปลายทางนะครับตอนนี้คุณแอลรับไปแล้ว1ใบนะครับยินดีกับคุณแอลด้วยนะครับตอนนี้ก็เหลือ4ใบสุดท้ายแล้วนะครับใครจะรับบ้างครับ100เดียวฟรีส่งเก็บเงินปลายทางนะครับรับพิมพ์รับแค่นี้เองครับรับนะครับเห็นไหมครับ คุณ3พี่น้องนะครับรับนะครับเห็นไหมครับเป็นการโชว์นะครับกำลังการซื้อของคนไทยทั้งประเทศนะครับว่าถ้าเราอัดฉีดโปรโมชั่นเข้าไปนะครับว่าเราฟรีส่งด้วยล่ะแล้วถ้าเราเก็บเงินปลายทางด้วยล่ะครับจะมีคนสนใจหรือไม่นะครับมาครับตอนนี้นะครับคุณ3พี่น้องนะครับรับแล้วนะครับอีก1ใบเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บอีก1ใบนะครับพิมพ์รับก็คือได้เลยนะครับขออนุญาตเก็บไปอีก1ใบนะครับตอนนี้เหลือ2ใบสุดท้ายแล้วนะครับเหลือ3ใบสุดท้ายพูดผิด ใครรับพิมพ์รับครับใครรับพิมพ์รับเลยนะครับ3ใบสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้รับไป2ท่านแล้วเนาะมาครับก็คือโปรโมชั่นนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่เพิ่งเห็นเนาะก็เป็นแบงค์ใหม่ครับของแท้นะครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับแบงค์ใหม่นะครับของแท้นะครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับเพื่อนๆที่รับแล้วดัน1มาด้วยนะครับ ใบละ100เดียวครับฟรีส่งเก็บเงินปลายทางหมายความว่าอย่างไรนะครับหมายถึงว่าตีอัดโปรโมชั่นให้เพื่อนๆว่า1นะครับ แบงค์ใหม่ครับ เป็นรุ่นหายากอักษรสีแดงนะครับแบงค์ใหม่รุ่นหายากอักษรสีแดงหายากที่สุดในประเทศไทยนะครับ หายากที่สุดในประเทศไทยนะครับนี่คือหายากที่สุดในไทยเนาะ แล้วก็เป็นของใหม่นะครับของแท้ของใหม่นะครับลายน้ำไมโครฟิล์มชัดเจนนะครับ และอัดโปรโมชั่นไปที่2ก็คือฟรีค่าส่งให้ด้วยเอา ฟรีค่าส่งไม่พอนะครับยังเก็บเงินที่ปลายทางนะครับเพียง100เดียวเท่านั้นนะครับพิมพ์รับไม่ต้องโอนเงินมานะครับไปจ่ายที่หน้าบ้านได้เลยนะครับรับพิมพ์รับครับเหลืออีก3ใบสุดท้ายนะครับเหลือ3ใบสุดท้ายแล้วนะครับรับพิมพ์รับได้เลยนะครับรับพิมพ์รับได้เลยนะ100เดียวฟรีส่งนะครับนี่ก็คือแรงซื้อของคนไทยทั้งประเทศนะครับแรงซื้อของคนไทยทั้งประเทศเขารับได้ที่100นะครับฟรีส่งแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะครับไม่มีการโอนก่อนใดๆทั้งสิ้นนะครับพวกโอนก่อนเป็นโจรนะเพื่อนๆเนาะ พวกโอนก่อนเป็นโจรนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับของแท้ไม่ผ่านการใช้งานนะครับสวยงามนะครับ สวยงามนะครับร้อยเดียวฟรีส่งเก็บเงินปลายทางนะครับใครรับพิมพ์รับเพิ่มได้เลยนะครับใครรับนะครับพิมพ์รับเพิ่มได้เลยนะครับ ใครรับพิมพ์รับได้เลยนะครับร้อยเดียวฟรีส่งเก็บเงินปลายทางนะครับเหลือนะครับ3ใบสุดท้ายนะครับ3ใบสุดท้ายไม่มีใครรับแล้วนะครับไม่มีใครรับแล้วก็จะเป็นการดีนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้ติก็จะเสียของสะสมไปแค่2ใบเท่านั้นนะครับโอเคเท่ากับว่าเราเสียของสะสมไปแค่2ใบเป็นการโชว์ power ให้ดูว่าเฮ้ยมีคนซื้อจริงนะครับร้อยเดียวฟรีส่งเก็บเงินปลายทางครับเพื่อนๆร้อยเดียวฟรีส่งเก็บเงินปลายทางใครรับพิมพ์รับง่ายนิดเดียว ร้อยเดียวฟรีส่งครับเก็บเงินปลายทางนะครับหลังจากนี้นะครับถ้าเกิดใครจะขายน้อยกว่า100ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางติก็ว่ามีคนสนใจอยู่นะ ของแท้ครับรุ่นหายากที่สุดในประเทศไทยครับแบงค์10อักษรแดง แบงค์10อักษรสีแดงนะครับหายากที่สุดในประเทศไทยนะครับแบงค์10อักษรสีแดงนะของแท้ครับเพื่อนๆของแท้นะครับร้อยเดียวฟรีส่งนะครับเก็บเงินที่ปลายทางนะครับ100ฟรีส่งนะครับเก็บเงินที่ปลายทางนะครับหมายถึงว่านะครับหมายถึงว่านะครับ หมายถึงว่านะครับ ขายในไลฟ์เลยครับเพื่อนๆสามารถขายได้ในไลฟ์เลยนะครับถ้ามีสภาพสวยๆแบบนี้ใครๆก็ชอบนะครับเพราะเมื่อสักครู่ก็คือซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อสักครู่ก็ซื้อไปเรียบร้อยแล้ว2ท่านเนาะยังว่างอีก3ใบสุดท้ายนะครับ3ใบสุดท้ายใครจะได้ไปครับร้อยเดียวฟรีส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับร้อยเดียวฟรีส่งเก็บเงินปลายทางครับใครจะรับบ้างครับ3ใบสุดท้ายละ ก่อนลงไลฟ์นะครับก่อนลงไลฟ์ใครจะรับบ้างนะครับ ไม่รับแล้วนะครับไม่รับไม่เป็นไรนะครับขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะครับไว้สำหรับเพื่อนๆรอบถัดไปนะครับดีใจมากๆนะครับที่เสียของสะสมไปเพียง2ใบเท่านั้นในไลฟ์นี้นะครับไม่มีใครรับเพิ่มแล้วขออนุญาตลงไลฟ์เพื่อไปบริการนะครับให้กับเพื่อนๆกันนะครับ ที่สำคัญนะครับใครมีเท่าไหร่นะครับให้บอกมาขายให้ถูกใครๆก็ซื้อแต่ถ้าขายแพงใครๆก็ไม่ซื้อนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับมากันเลยครับเพื่อนๆถ้าพร้อมแล้วนะครับก็กดติดตามกันไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวรอบหน้าติจะเอาอะไรมาเล่นกันอีกนะครับกดติดตามกันไว้ก่อนแล้วมาดูรอบถัดไปนะครับขอบพระคุณมากๆครับกดติดตามกันไว้เลยนะครับเพื่อนๆกดติดตามกันไว้เลยนะครับกดติดตามกันไว้ก่อนได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวมีอะไรมาเล่นกันอีกนะครับรอบถัดไปเนาะ